เที่ยว
บูมเรามาบูม
โอ้ ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย พวกนายตื่นก็ได้แล้วตื่นก็ได้แล้ว
อะไร
ตื่นก็ได้แล้
อ้า
ว
ฉันง่วง
อืม
ฉันง่วงจะตาย
ทำไมนายมีปาก
ฉันไปสักมา
สักทำไม เราก็คิดว่าเป็นศัตรู
ฉันจะได้ นี่ใครล่ะไก่
เอา
ยัง
ตายอีกไปกินเขาอีก นายฉันว่าพวกเราย้ายที่กันเถอะ
ไป
ที่นี่มันไม่ปลอดภัย
มันมีตัวอะไรไม่รู้ มันชอบมาปลุกฉันตอนนอนนะคะ
เราไปกันเถอะ
ศัตรูเปล่า
มา
ไม่น่า
กล้องเหรอ อะไรเนี่ย
สวัสดี
เงี้ยวนี่มันประตูข้างนอกเนี่ยนะ ไปกันเถอะ เฮ้ยนาย พวกเราเดินทางมานานแล้วนะเนี่ย
ใช่ใช่
ฉันไม่รู้ว่าทำไม
แต่ว่าเราต้องเดินทางต่อ ไปกันเถอะ
ไป
ร้อนมากเลยเนี่ย จะตายอยู่แล้วฮะ
ใช่
นายได้ยินเสียงนั้นไหมนะ
เฮ้ยเหมือนเสียงขบวนอะไรสักอย่างกำลังตามเรามาจากข้างหลังเลย
อ้าหนีแล้ว
นี่
อ่าหนีแล้วอ้าพวกนาย
อะไรจำอะไรไม่ได้เลย
อะไร อ่ะ
พวกนายตัวแบนกันหมดเลย
ฮะ
พวกนายโดนเหยียบเหรอ
ใช่ เมื่อกี้ โหเป็นจริงเหมือนกระดาษเลย
ไม่
เฮียพวกเฮ้ยไม่เป็นไร เราไปกันเถอะ ระวังล้มนะเดี๋ยว
โอเค โอเค
ฉันได้ยินเสียงอะไรน่ะน่ามันคนนี้แล้ว
ช่วยด้วย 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 อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ข้างหลัง อยู่นี
อยู่นี
่
พวกนายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำลายกรงขังให้อะไรใช่ไหม
่ ไม่เป็นไร
มาเร็ว เราไปต่อ ไปก่อนเร็ว ไป <laughs> โอ้ย สะดุด โอ้ยฮะอะไรข้างบนน่ะ
ตอนนั้นอะไรอ่ะ ไม่วิต้า
ไม่นะ
ไม่